เป้ยส่อแววคืนดีกันแล้ว เตรียมรับข่าวดี หนิงเคลื่อนไหวถึงเป้ยส่อแววคืนดีกันแล้ว หลังมีข่าวแตกคอลุ้นแก๊งเพื่อนคืนกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่ง จากกรณีเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข่าวลือสนั่นโลกโซเชียลของสามนางร้ายแตกคอกัน จนถึงขั้นถูกเพื่อนเลิกคบเพราะจับได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งกุข่าวเรื่องสามีบีบคอจนโลกโซเชียลแห่พุ่งเป้าไปที่เป้ยปานวาด หนิงปณิตาและกระแตสุภักษรหรือเปล่า จากนั้นไม่นาน เป้ยปานวาดออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองเป็นฝ่ายเลือกเดินออกมาจากแก๊งนางร้ายด้วยตัวเองเพื่อความสบายใจ เนื่องจากทุกอย่างไม่เหมือนเดิม และทำใจยากที่ต้องสูญเสียเพื่อนที่รักมาก แต่ล่าสุดเหมือนจะมีสัญญาณดีระหว่างเป้ยกับหนิงกลับมาอีกครั้งเมื่ออินสตาแกรมของสาวเป้ยได้ลงรูปความน่ารักของลูกๆ ซึ่งน้องโปรดลูกคนโตได้จับมือและให้กำลังใจน้องสาวน้องปาลินที่ตรวจเจอว่าเป็นต่อมอะดีนอยด์และต่อมทอนซิลโตจนต้องเข้ารับการผ่าตัด พร้อมเล่าความโมเมนต์ความน่ารักในภาพนี้ว่าพี่โปรดพูดกับน้องปาลินว่าพี่จะดูแลน้องเอง จากนั้นน้องปาลินก็ตอบกลับพี่ชายว่าพี่โปรดอยู่ใกล้ๆปาลินนะ ท่ามกลางแฟนคลับได้เห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่แล้วได้มาให้กำลังใจให้น้องปาลินหายป่วยไวๆเป็นจำนวนมาก รวมถึงคุณแม่ลูกหนึ่งหนิงปณิตา ก็เข้ามาให้กำลังใจลูกสาวของเป้ยว่าปาลินหายไวๆค่ะ เช่นเดียวกันทำเอาบรรดาแฟนคลับที่หนิงเข้ามาคอมเมนต์ในไอจีถึงเป้ยแล้วดีใจกันใหญ่ และลุ้นอยากให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันเป็นแฟนที่รักกันเหมือนเดิม